เสร็จเรียบร้อยแล้วหากเราจะจำหน่ายนะคะจ่ายแจกนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของเปี๊ยะพวกนี้นะคะควรจะทานเย็นๆถึงจะอร่อยนะคะ
ค่ะหมายถึงว่านำไปแช่เย็นหรือว่ารอให้เย็นๆซะก่อน
ค่ะ คำว่าเย็นนี่หมายถึงว่าอุณหภูมิลดลง
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเวลา
ไม่ใช่ต้องเย็นๆถึงจะทานได้กลางวันทานไม่อร่อยอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เวลา ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะไม่ใช่ระยะเวลานะคะแต่ว่าเป็นอุณหภูมิของขนมที่เราจะทานเนี่ยนะคะคุณนุช
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะควรจะนำเข้าตู้เย็นนะคะให้อยู่ตัวนะคะเพราะลักษณะของเปลือกเปี๊ยะหิมะเนี่ยนะคะถ้าเราทานเย็นๆมันจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ตัวดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยู่อุณหภูมิห้องเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยอากาศร้อนเนี่ยไขมันมันจะอ่อนตัวนะคะ
ค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้มันมีส่วนของเนยขาวอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราห่อ นำแป้งมาห่อไส้มิดแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะคลึงกลมนะคะ
ค่ะ เวลาคลึงก็อาจจะมือแตะแป้งนวลนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ใส่ไส้ลงไปนะคะหุ้มให้มิดนะคะ แล้วก็กดพิมพ์เล็กค่ะ
ค่ะ
กล่องอยู่ด้านนี้นะคะ บรรจุใส่กล่องเลยก็ได้ สำหรับการบรรจุภัณฑ์นะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะ ซื้อได้หลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะหุ่นใจก็เตรียมกล่องมาใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะได้ขนมเป็นอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ ขอข้างหลังด้วยค่ะ
ค่ะ
มีหันหลังด้วยนะคะ ในส่วนของ การบรรจุนะคะ ขอสีส้มด้วยค่ะ
สีส้มเหรอคะ
ค่ะ
สีส้มไปตลาดแล้วค่ะ สีส้มไม่มีแล้วค่ะหุ่นใจ
อยู่ค่ะ หายแวบ
หุ่นใจไปแล้วค่ะเอา
ค่ะ
สีชมพูนะคะ
เอาสีชมพูก็ได้ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศดีนะคะอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นสีชมพูเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
นะ นะวันนี้ก็เรียกว่า สีหวานแหววนะคะเราชอบสีชมพูค่ะ
อันนี้เราก็ใช้ คือขนมวันนี้นะคะตัวเปลือก พิมพ์สองชั้นอีกแล้วถ้วยสองชั้น ตัวของเปลือกเนี่ยนะคะเป็นสีขาวอยู่แล้วใช่ไหมคะและในส่วนของตัวพิมพ์ตัวกล่องเนี่ยยังใสอีกนะคะก็กลัวว่าเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ไม่สวยก็เลยใช้กระดาษนะคะสีจะเป็นสีส้มสีชมพูสีฟ้าก็ได้นะคะ
แต่ต้องเลือกกระดาษที่ไม่ลอกสีไม่ลอกไม่อันตรายนะคะต้องปลอดภัย
รองขนม ใช่ค่ะ อันนี้เราใช้กระดาษ ค่ะวันนี้
นะคะ
เราใช้กระดาษสานะคะหรือจะเป็นกระดาษใยสับปะรดของพื้นเมืองที่จังหวัดหัวหินเนี่ยค่ะ ก็ได้นะคะ
หัวหินยังตอนนี้ยังไม่ประกาศเป็นจังหวัดเป็นประจวบอำเภอหัวหิน
ขออภัยค่ะ
แต่ว่าอนาคตไม่แน่นะคะหัวใจนะคะ
ค่ะคงจะใกล้ๆเนี้ยนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องระวังด้วยนะคะในเรื่องของการเลือกใช้กระดาษถ้าเป็นกระดาษที่จะต้องมาบรรจุภัณฑ์ที่ต้องสัมผัสกับอาหารอาจจะต้องหาพลาสติกรองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องระวังในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของสี
หรือจะเหมือนเดิมก็ได้นะคะคือใส่ไปในพิมพ์ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะก็ได้หรือถ้าหากว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่ พิมพ์
ค่ะ
ในส่วนของพิมพ์นะคะก็มีหลายรูปแบบนะคะท่านผู้ชมก็
ค่ะ
จะหาซื้อได้นะคะ
ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ
ค่ะ ในส่วนของกล่องของบรรจุภัณฑ์
ถ้า บรรจุภัณฑ์ดีๆต้นทุนก็สูงสำหรับบรรจุภัณฑ์ก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าทำไมขนมตามท้องตลาดราคาถึงไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชมก็ต้องดูด้วยว่า เวลาที่เขาทำบรรจุภัณฑ์เนี่ยถ้าหากจะใส่แบบกล่องสี่เหลี่ยมแบบที่คุณหัวใจ สี่เหลี่ยมอันเนี้ยนะคะหัวใจแต่แล้วก็ใส่ซองพลาสติกใช่ไหมคะแล้วก็ติดยี่ห้ออาจจะขายแบบนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็จะถูกหน่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีบรรจุภัณฑ์ที่
เป็นกล่องสวยหรูดูดี
เป็นกล่องสวยๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะกล่องแข็งพวกนี้ค่ะ
ราคาก็อาจจะต้องสูงขึ้นเพราะว่าค่าบรรจุภัณฑ์มันก็จะเป็นไงคะ
สูงขึ้นด้วยค่ะ
สูงขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นกล่องอาจจะต้องติดสติ๊กเกอร์อาจจะเป็นกล่องที่ซื้อสำเร็จมาหรือจะเป็นกล่องกระดาษที่เราตัดแล้วทำเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะเพื่อที่จะได้รู้นะคะว่าขนมเปี๊ยะหิมะนี่มาจากวังไกลกังวลเท่านั้นนะคะ
ค่ะหรือนะคะเลือกตามใจชอบได้นะคะในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ยังกวนไม่เสร็จสักทีนะคะเหมือนใจอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าช่วงที่ไส้เนี่ยมันข้นอยู่ตัวเนี่ยนะคะมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นไงคะ ยังอ่อนตัวอยู่นะคะอันนี้นะคะ เราก็ต้องใช้เวลานิดนึงในส่วนของการกวนนะคะในส่วนของการกวนไส้ นะคะกวนจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยข้นอยู่ตัวนะคะสามารถที่จะหยิบปั้นได้นะคะเหมือนแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะหยิบปั้นได้ในส่วนของเนื้อหลักๆก็คืออะไรคะ
เม็ดบัวค่ะ
เม็ดบัว นะคะความหวานก็ได้จากน้ำตาลไขมันก็ได้จาก
ค่ะ
น้ำมันพืชกับเนยสดนะคะในส่วนของตัวช็อกโกแลตเราก็จะผสมเข้าไปด้วยกันนวดนะคะกวนเข้าไปด้วยกันนะคะจนกระทั่งแห้งนะคะแห้งแล้วถึงจะปั้นได้ในส่วนของตัว
เนยสด ค่ะ
peanut butter ก็นำไปแช่แข็งนะคะแล้วก็ตัดนะคะอันนี้เราพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ
ค่ะ อันนี้เวลาที่ท่านผู้ชมกวนนะคะบางทีเห็นอยู่ในกระทะเนี่ยยังจะเหลวๆแต่เวลาที่ขึ้นมาเวลาที่โดนอากาศเย็นๆแล้วเนี่ยมันก็จะข้นขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งวิธีการสังเกตว่าไส้ได้ที่หรือยังหนึ่งแป้งหรือส่วนผสมเนี่ยจะร่อนออกจากก้นกระทะนะคะถ้าเราตักแบ่งออกมาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะมันสามารถที่จะปั้นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้นะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่กวนถั่วกวนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงนะคะถั่วเขียวซีกรอบเปลือกนะคะที่เราเรียกว่าถั่วทองอะไรอย่างนั้นก็วิธีการเดียวกันนะคะแต่ถั่วประเภทนั้นก็อาจจะใช้วิธีการนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้อย่างเป็นถ้าถั่วเขียวซีกรอบเปลือกเนี่ยแช่น้ำ สัก2 ชั่วโมงถั่วก็จะพองแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกนำมาบดละเอียดแล้วถึงจะนำมากวนแต่ถ้าเป็นถั่วแดงถั่วดำท่านผู้ชมต้องแช่น้ำนะคะเพราะถั่วประเภทนี้จะมีเปลือกแข็ง อย่างน้อยก็สัก6 ชั่วโมงแช่ถั่วให้พองแล้วถึงจะนำมาต้มให้สุก วิธีการต้มนะคะก็ต้องใช้ ระยะเวลานะคะถ้าเป็นต้มด้วยเตาแก๊สท่านผู้ชมก็ต้องเปลืองแก๊สซะหน่อยแต่เดี๋ยวนี้บางท่านก็อาจจะใช้
ค่ะ
หม้ออัดความดันก็ได้นะคะหรือถ้ายังใช้เตาถ่านอยู่นะคะบางท่านบอกว่าก่อเตาหนึ่งถ่านเนี่ยต้มไปจนกระทั่งไฟเนี่ยมอดหมดก็ถั่วเนี่ยสุกนิ่มนะคะ
ค่ะคนโบราณก็จะใช้อย่างนั้นนะคะหรือว่าธูปหนึ่งก้าน
ค่ะนะคะ คุณใจก็จะ ผ่าท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของไส้กับ peanut butter ใช่ไหมคะ
ค่ะในส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านในนะคะก็คือไส้ peanut butter ส่วนด้านนอกนี่ก็คือไส้ช็อกโกแลตกับเม็ดบัวนะคะที่ถ้าท่านผู้ชมปกติเวลาที่ผ่ามันจะเห็นไข่แดงเป็นลูกกลมๆไข่แดงนั้นสุกแล้วนะคะลักษณะคือแข็งแต่ว่าไส้ peanut butter ของเราเนี่ยจะนุ่มนะคะเพราะเวลาที่เรากดลงไปท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นไส้เป็นชั้นๆก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะต้องการแบบประเภทไส้แข็งก็คือต้องนำ peanut butter หรือเนยถั่วนี้ไปแช่ให้แข็งตัว
แช่ ก็จริงๆมันไม่ค่อยแข็งนะคะเพราะว่าคือลองแช่หลายครั้งแล้วนะคะเข้าฟรีซก็ไม่แข็งออกมานี่มันแค่เย็นๆแต่พอจับไปสักแป๊บหนึ่งก็จะนุ่มเหมือนเดิมค่ะ
มันจะอ่อน นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะได้ไข่แดงที่แบนๆหน่อย
ค่ะก็ดูเป็นชั้นแล้วกันนะคะดูให้ลักษณะเป็นชั้นๆก็สวยใช้ได้นะคะแล้วรสชาติอร่อยนะคะท่านผู้ชมก็ลองทำดูในสูตรนี้
ก็ไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะ ค่ะที่จริงแล้วช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้ก็จะใกล้เข้ามาแล้วเหลือเวลาอีกแค่
11 วัน
นะคะวันนี้วันที่14 เทศกาลไหว้พระจันทร์วันที่
ค่ะ ค่ะ วันที่25
25
นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่นะคะใช้พวกขนมนะคะถ้าหากเราจะไปซื้อต้นทุนก็อาจจะสูงหน่อยแต่ถ้าหากเราทำเองได้นะคะก็จะทำให้ได้ขนมจำนวนมากแล้วก็แจกจ่ายญาติมิตรได้นะคะวันนี้หมุนใจจะทบทวนวิธีการทำเปลือกสักนิดหนึ่งว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของเปลือกนะคะก็มีแป้งขนมโก๋200
นะคะ
กรัมค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง250 กรัมค่ะ เนยขาว100กรัมค่ะ น้ำต้มสุกปล่อยให้เย็นนะคะอีก200กรัมค่ะ
วิธีการทำล่ะคะ
วิธีการทำเราจะร่อนแป้งขนมโกนะคะกับน้ำตาลไอซิ่งใส่ในอ่างผสมนะคะจากนั้นเติมเนยขาวลงไปนะคะใช้ blender พายยางหรือใช้มือสองข้างก็ได้นะคะยีให้ตัวแป้งน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็เนยขาวเนี่ยค่ะเป็นเม็ดทรายร่วนๆนะคะลักษณะเป็น ขุยๆนะคะจากนั้นจึงเติมน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะลงไปอีก200กรัมเคล้าให้เข้ากันนะคะพอ ลักษณะจับตัวเป็นก้อนนะคะไม่ต้องให้เนียนนะคะเพราะว่าเราต้องการผสมพอเข้ากันเท่านั้นนะคะแล้วก็พักแป้งไว้20นาทีค่ะ
ค่ะตอนนี้วิธีการทำเปลือกล่ะคะโทษทีค่ะวิธีการทำไส้ค่ะนุช
ค่ะ
วิธีการทำไส้นะคะ ก็จะมีเม็ดบัวนึ่งสุกบดละเอียดนะคะ500กรัมค่ะ น้ำตาลทราย300กรัมค่ะ น้ำครึ่งถ้วยค่ะ แบะแซ50กรัมนะคะ น้ำมันพืช100กรัมค่ะ เนยสด100กรัมค่ะ ช็อกโกแลต150กรัมนะคะ แป้งข้าวโพด40กรัมค่ะ peanut butter นะคะ200กรัมค่ะ
ค่ะ peanut butter นี้เราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมเป็นแทนไข่แดงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมในส่วนของไส้นะคะตั้งแต่เตรียมเม็ดบัวนะคะเมื่อสักครู่เราแนะนำท่านผู้ชมไปว่าวิธีการต้มเม็ดบัวนะคะถ้าหากท่านผู้ชมอยู่กรุงเทพเนี่ยอาจจะซื้อเม็ดบัวกวนสำเร็จก็มีแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากเป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะคะท่านผู้ชมต้องลงมือทำเองนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปซื้อเม็ดบัวแห้งเนี่ยนะคะซื้อมาแล้วนะคะชั่งน้ำหนัก250กรัม
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเราไปต้มแล้วจะมีน้ำหนักของน้ำเพิ่มเข้ามาก็รวมแล้วก็จะเป็นประมาณ500กรัมนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
วิธีการต้มก็คือ1ต้มน้ำให้เดือดใส่เม็ดบัวที่ล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปนะคะใส่โซดาลงไปประมาณสักเศษ1/4ช้อนชาต้มเม็ดบัวจนกระทั่งเม็ดบัวเนี่ยนุ่มนะคะนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะตักขึ้นนะคะแกะเม็ดบัวออกมาเป็น2ซี่
ค่ะ
ค่ะ
เอาเกสรหรือไส้เขียวๆออก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปบดให้ละเอียดนะคะก็จะได้ในส่วนของเม็ดบัวที่นึ่งสุกแล้วน้ำหนักโดยประมาณ500กรัมนะคะหลังจากที่เราได้เม็ดบัวแล้วในส่วนของน้ำเชื่อมนะคะเราก็จะต้มน้ำตาลนะคะ300กรัมกับน้ำครึ่ง
ค่ะ
น้ำครึ่งถ้วยค่ะ
ถ้วย พร้อมกับแบะแซอีก50 กรัม
50 กรัม
ต้มให้เดือดพอเป็นยางมะตูมนะคะอาจจะยางมะตูมข้นสักนิดหนึ่งก็ได้เพื่อสะดวกในการกวนนะคะพอได้น้ำเชื่อมข้นดีแล้วท่านผู้ชมก็เติมในส่วนของเม็ดบัวลงไป
ค่ะ
ค่ะ
กวนจนกระทั่งส่วนของเม็ดบัวเริ่มแห้งพอแห้งก็เติมน้ำมันนะคะน้ำมันพืช
ค่ะเนยสด
เติมเนยสดนะคะจะกวนต่อให้งวดอีกสักหน่อยก็ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยเติมในส่วนของช็อกโกแลตกับแป้งข้าวโพดลงไป
แป้งข้าวโพดค่ะ
ค่ะ
กวนต่อจนกระทั่งส่วนผสมแห้งร่อนออกจากก้นกระทะ นะคะทิ้งไว้เย็นสนิทก็จะได้ลักษณะของนะคะไส้ช็อกโกแลตเม็ดบัวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ชั่งน้ำหนักออกมานะคะ1ก้อนถ้าเป็นก้อนขนาดใหญ่มาตรฐานเนี่ย
100 กรัม
100 กรัม
100 กรัมนะคะ ตัก peanut butter
พีนัทบัตเตอร์อีก20 กรัม
20 กรัม
ค่ะใส่ลงไปปั้นเป็นก้อนกลมก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของตัวเปลือกที่คุณหัวใจอธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เราจะชั่งก้อนหนึ่ง
60กรัมค่ะ
ค่ะนำมาหุ้มกับในส่วนของตัวไส้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะหุ้มให้มิดคลุกด้วยแป้งนวลนิดนึง
ค่ะแป้งนวลก็คือแป้งขนมโก
ค่ะกดใส่พิมพ์นะคะถ้าสะดวกก็ใช้พิมพ์แบบอย่างนี้นะคะก็จะทำให้การกดง่ายๆแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีพิมพ์ลักษณะพลาสติกก็เป็นพิมพ์เปี๊ยะไหว้พระจันทร์เป็นพิมพ์ไม้ก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะหรือพิมพ์พลาสติกยาวแบบราคาย่อมเยาหน่อยที่เราเคยนำเสนอก็ได้นะคะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำรูปร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วการบรรจุภัณฑ์ก็มีส่วนสำคัญถ้ากรณีเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะทำจำหน่ายแต่ถ้าเราทำทานเองนะคะหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องใส่กล่องปิดให้มิดชิด
ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะถ้าจะให้ เปี๊ยะของเราทานอร่อยก็ควรจะนำไป
แช่เย็น
เข้าตู้เย็นค่ะ
ค่ะ เวลาจะทานก็ถึงจะนำมาตัดก็จะทำให้ในส่วนของไส้มีความเย็นนุ่มนวล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะมีความหอมของตัวช็อกโกแลตนะคะในส่วนของเนย
แล้วก็พีนัทบัตเตอร์ด้วยค่ะ
นะคะในส่วนของเปลือกก็จะได้กลิ่นของ
แป้งขนมโก
แป้งขนมโก
นะคะก็จะทำเวลาทานเข้าด้วยกันโอ้มัน บอกไม่ถูกเลยนะคะคุณอาจารย์
สวรรค์ในปากค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะยังพอมีเวลานะคะที่จะฝึกทำตั้งแต่เรานำเสนอท่านผู้ชมในเรื่องของการทำเปี๊ยะหิมะไส้ต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
เปี๊ยะไหว้พระจันทร์ไม่ว่าจะเป็นไส้งาดำไส้โงยิ้งหรือไส้ทุเรียนที่ง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็หวังว่านะคะรายการครัวการอาชีพในภาคเรียนนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมสำหรับในเรื่องของการทำเปี๊ยะและขนมอื่นๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะในภาคเรียนหน้า
เราก็จะนำเสนอ ตามใจท่านผู้ชมนะคะที่ขอมาก็คือขอมาในเรื่องของการทำเค้ก
ค่ะและแต่งหน้าเค้ก
ค่ะ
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 หรือบางท่านบอกอาจจะมีพายบ้างคุกกี้บ้างนะคะเล็กน้อยเสริมกันไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็ควรจะนำเสนอให้เข้ากับเทศกาลดีไหมคะ
ค่ะ
ดีค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนคุณขวัญใจสังฆทินนะคะคุณสุดารัตน์กระแสสิน และดิฉันเกษยายมภูมิพุทธาก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้พร้อมทั้ง
ทีมงานด้วยค่ะ
น้องๆทีมงานครัวการอาชีพนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ